ก็พรุ่งนี้เขาหยุดไหม
การวันไอ้อังคารวันอังคารวันพุธแล้วก็มาแล้วมั้ง
วันจันทร์ก็จะเข้า
จันทร์นะจ๊ะวันจันทร์
อืมกลับมาทำ
กลับวันจันทร์หน้าเย็น
วันนี้วันวันนี้วันเสาร์ พรุ่งนี้วันอาทิตย์
อืม
พี่ไปวันอาทิตย์
กลับจันทร์ตอนเย็นจันทร์เสาร์พอดี
วันอังคารอ่ะ
อืม
น่าจะวันอังคาร
ไม่ถึง ไม่ถึง
กลับมาก็เดินเลยเดินเข้ามานี่เอาเด้อถ้าเราบ้านอ่ะ
ครับ
เดินมานี่เอา
ก็แบบวันนั้นนะเข้าเลย
ไม่ไม่ไม่งั้นพี่ก็เอากุญแจไปดอกหนึ่งอ่ะ
ตอนกลับมา มีกุญแจมีอยู่ นะให้วันนั้น
มัน มันมีสองดอก
ก็นั่นของเรา
เออ ไม่งั้นโทรเรียกเรา
ของพี่เล้งดอกหนึ่งแล้วของผมดอกหนึ่ง
มันก็เดินเข้าโน่นเลยมันโล่งๆเลยเดินเข้ามา
อืม
ก็เดินมานี่
นี่นะผมเดินเข้านี่
เดินเข้านี่ก็ได้
อ่า
เดินอ้อมเข้ามานี่
ไม่ยาก
คือคือกันละเติมไปก็ได้
เข้าไปขาลำคาญเอาไปวันตอนแรกวันอาทิตย์เออตอนแรกวันจันทร์นะ
อืมเจ้า
ไปยังมาแรกวันจันทร์เนี่ย
นะ
ตอนแรกวันจันทร์นะ
คือวันจันทร์ที่ใจยูเวียนนะ เอาไปกลางคืนกลางคืนวันจันทร์
อ๋อจะไปตอนกลางคืนวันจันทร์
ไป ไปวันสี่ทุ่ม
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าวันวันจันทร์เหตุงานบ่เกินสี่ทุ่ม
บ่ค่ารถค่ารถพันหนึ่งแบบไป
อืม
เออเขาชาย
กลับ
ไปเอาก็ไปกลับไอ้ไปห้าร้อยกลับห้าร้อย
อยู่แล้ว
มันไปหุ่นเด้สระแก้วหุ่นเด้
เอา
แม่นบ่
เอาบ่แพงกันเลย
เพราะมันไปสระแก้วหุ่นเด้ไอ้ลิง
บ่จากนี่ไปสระแก้วมันยังไกลกว่าบ้านเฮาเด้ บ้านเฮาบุรีรัมย์เด้บุรีรัมย์สามร้อยโลอะ
นี่แค่ร้อยกว่าโล
บ่มันแบบว่ามัน แบบว่าเอาค่านั้นค่านี้นะเจ้าเข้าใจบ่
อืมอืม
ครับเทียบกับแบบคนรู้บ่รู้บ่เนี่ย
อืม เขาหากินแบบนี้นะอะไร
อืมแบบว่าค่าน้ำมัน
อืมค่าแก๊สค่าแก๊ส
ค่าไอ้เวลาเขาถ่าจั่งซี้นะเวลาเขาทุงเขาถ่า เออเขากี่เวลาคืออย่างแท็กซี่มันยัง คันได้กดมิเตอร์มันเสียไปแล้วร้อยแปดสิบบาท เออประมาณนี้อะนะ
เสียหัวนะเสียหัวนั่นนะ
อืม ถ้าว่าไอ้แท็กซี่บอกให้เจ้าขึ้นเจ้าอย่าขึ้นเด็ดขาดเจ้าก็ยืนคุยอยู่นั่นล่ะอย่าขึ้น
นั่นแหละ ขึ้นไปก็สามสิบห้าบาท
อืม
ถึงเกินนั่นก็ยืนปัดกันบ้างเลย
ร้อยแปดสิบไหม
เออแต่มันบอกให้เจ้าขึ้นเจ้าอย่าขึ้นเจ้าปฏิเสธ
อืม
ไม่ผมถ้าไม่ไปอย่างนั้นอย่างนี้เออเพราะว่ามัน เขามีข้ออ้างว่าผมยังไม่ได้ไปนั่งรถคุณอย่างนั้นอย่างนี้อะนะ
แม่นแม่น
อืม
ประมาณนี้
เตือนเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องผู้ใดมาอันน่ะถ้าขับบ่กดมิเตอร์บ่ต้องขึ้น เตือนเลย
ลงยูทูบเบอร์เลย
ถึงถึงสิกดมิเตอร์บ่มิเตอร์ก็อย่าเขาบอกให้ขึ้นรถแต่เขายังบ่รู้เส้นทางของเราอะ อย่าไปขึ้นถึงเขาสิกดก็อย่า
ไม่มันอันนั้นนะมันคนคนเมาหยาไหมหมอนะหมอขับรถนะ
เออสะพานเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาซั่น
อืม
ไอ้เหี้ยใครต้องบอกบอกว่าส่งมาส่งมาเลี้ยวเลี้ยวซ้ายมันสิมีเฮือนหลังเดียว ไอ้เหี้ยไม่สวยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไอ้เหี้ยของเราเขินเลี้ยวหาความเนี่ย
ขึ้นขึ้นสะพานเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ขึ้นสะพานขึ้นสะพานมาก็ตรงมาเลี้ยวซ้ายมาเฮือนสิอยู่ขวามือ
อืม
ไอ้เหี้ยมันก็สอนนั่นแหละ
อืม
จนเจ้าเสียเงินร้อยแปดสิบบาทแล้วนะ
อืม
อืมมันหลอกแบบว่า อยากให้เจ้าแบบว่า เสียค่าเวลามันน่ะนะประมาณนี้
อืม
ว่าแสดงว่า แสดงว่าตอนนั้นมันมันรู้แล้วว่าเป็นคนลาวเนาะ
เออประมาณนี้ประมาณนี้ ไอ้เหี้ยกูลองเอาบางเหนียวนะวะ
เป็นต่างชาติเป็นต่างดาวเลย
อืม เวลามันไปซักมันมาทามัน
มัน พอเวลาไอ้มันฟังสำเนียงมันสิคือ มันสิบ่คือจั่งคนกลางคนกลางของของไทยอะนะ เออสำเนียงเอ้ยพี่ไปนี่เท่าไหร่อันนี้เพิ่นนี่ไปนี่ เท่าใดเท่าใดแน่นะ
บ่คันเป็นอย่างไทยแม่นบ่อีสานอีสานเข้ากรุงจั่งซี้เนาะ เขาเขาเอิ้นบ้านนอกเข้ากรุงมันก็ลองเชิงกันเนาะ
ไม่บ่กดบ่กดมิเตอร์กดบ่กดก็อย่าข้อยบ่ขึ้น ข้อยบ่ขึ้นเดะ ถ้าว่าไอ้
น้ำมัน
สิรู้เส้นทางข้อยก็อย่า
ตักพูดอะไร
หมายความว่า
อ๋อถ้าว่าอ๋อศรีวลีน้อยอย่างงั้นอย่างงี้ถ้าว่าคนอีสานนี่แฮ่งเว้าแฮ่งเว้ากันง่าย
เออคนอีสานนั่นเท่าที่เขาขึ้นมานั่นนะ
แฮ่งเว้ากันง่ายแบบว่าเพิ่นแบบว่าบ่กดราคาบ่ไอ้
อืม
มันก็แม่นอยู่แต่ว่าคนอีสานมันคนดี คนดีทุกคนเด้อ
แม่น
บ่คนที่เขาขึ้นแต่ว่ามันใส่หัวนะคนไทยไทยไทยตรงเลยแต่ว่าคนทางอีสานมาส่งเนี่ยคนอีสาน
แม่นบ่
ดีพอนะพออย่างนี้
อืม
มันมันก็คือแบบว่า พ้อคนดีก็ดีพ้อคนไอ้นี่พ้อคนเหลี่ยมก็เหลี่ยม
อืม
เพราะเพราะแบบว่าคือจั่งเขาบ่มีลูกค้าจั่งซี้ไอ้เหี้ยเบิดมื้อจั่งซี้
อืม เออ
กูบ่อยู่ไอ้ตีสามตีสี่นี่
คือแบบเขาบัตรเดียวให้จบเลยแบบคุ้มค่าเลยนะเออ
เออประมาณนี้
อืม
ไอ้เหี้ยมื้อนี้กูต้องขอจักจักบาทจักบาทจักบาท เออโอ้ยไอ้เหี้ยขอร้อยแปดสิบกูก็พอแล้วกูกลับไปนอนแล้วอะนะ
อืม
ประมาณนี้
กินข้าวดอก
เจอข่อยอะแล้วโลดบ่ได้กินข้าวแล้ว
อารมณ์เสีย เสียอารมณ์เลย
อ้าวแมนซิตี้สามศูนย์แล้ว
อารมณ์เนี่ย
โอ้โหหยาบแต่สามคืน
น่าจะไปล่อรุ่นมันเตะบานสเปอร์อีกเด้อีกนัดหนึ่งขั้น ขั้นชนะสเปอร์ก็จบเลย
สเปอร์ของแข็ง
มันเตะวันอังคารนี่เด้ ไม่ได้เตะวันอังคารเนี่ย สองมือ
มื้อวันเสาร์อาทิตย์
อุตส่าห์รุ่นเลย เด็กไอ้ฟูแลมมันมี มีเด็กอาร์เซนอลนี่ได้สามคนหมดเลย
แต่แมนยูแต่ว่าฟูแลมเคยแพ้เคยแพ้แมนซิตี้มาหลายสิบห้านัด
โว้ หลายเลย มันแพ้ลวดอ่ะ โอ้แสดงว่าไอ้แมนซิตี้ยืนหนึ่งแล้วมึง
เราจริงกับอาร์เซนอลนะ ไอ้แชมป์ไม่ได้แชมป์ดีใจด้วย ได้น้อยเลยที่สองต้องแชมป์
อืม เดี๋ยวก่อนตัดสิน เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพหามัน กระดูกหมูมะ
แซ่บเนาะ
มันกำลังแซ่บ
โอ้ครับ
นัว อื้อหือ
โอ้ตัดผมแล้วเปลี่ยนคนละคนนะพี่นัทนะหล่อขึ้นมากเลย
เหมือนเด็ก
คิดนะ
เหมือนเด็กเหรอ
ตัดร้านไหน
นี่ดิ
น้ำมาตำเรา
หัวละร้อยใช่ไหม
วันเดียว
น้ำปลา
หมื่นพาไปกันเลยหมื่นพาไปกันเลย
แกไปไหนลูกเอ้ยมามา
ได้เลยมึงตอนเขาตัดตะกี้
อืม
อ๋อ จ่ายร้านนั่นน่ะ ไอ้ร้านนั้นมันเก็บเก็บงานดีอยู่
เอาแกเอาเลย แกเอานี่มา
ตัดวินเทจโหตัดนานอยู่ชั่วโมงกว่า แล้วไปตัดแป๊บเดียวเสร็จแล้วของพี่ตัดก่อนเลย
นี่เหรอไอ้ร้านนะ
เอ้ยร้านเราไปตัดตอนนั้นน่ะ
โอ้ นานเป็นชั่วโมงเหรอ
โอ้นานกว่าชั่วโมงกว่าไปบ่ายโมงกว่าเลย
โอ้โห เดี๋ยวพอจากนานนึกคิดว่าไปทำงานนึกคิดว่าเขาเขาเขาพี่เล้งไปทำงานนึกว่าไปทำงานอำเภอชวนอะไรไม่ใช่
เสร็จเกือบบ่ายสาม
เอา เอาไม่ได้ตัดร้านเดียวกันเหรอ
ไอ้ร้านนี้เนี่ยร้านจำข้างๆร้านค้าขายของอะ
อืม
ร้านเนี้ยไปตัดวันนั้นน่ะ
อืม
ผมหน้าน้ำหน่อย
อืม
เดี๋ยวบอกเขาไอ้เปิดคางเลยกับการเนี่ยต้องตรง
อืม
แหลมเลยบอก
เนี่ย
นี่โกนหมดเลยโกนเขานู่นนี่
อืม
อันนี้เมื่อเช้าโกนหนวดโกนเขาไง
นั่น อืม
มันเก็บรายละเอียดดีอยู่
นี่ พี่เล้งพี่เล้งไปนอนในรถได้หลับได้ตื่นอย่างเงี้ย วินเทจ จริงๆต้องตัดข้างบนให้นี่ไม่ตัดข้างบนให้เลย
ไอ้กลัวพี่ไม่
ไม่ได้บอกเขา
มันบอกเขาสาบอกอ่ะ
ไอ้เขาเขากลัวพี่แบบว่า แล้วพี่ไม่บอกเขาไง
ไม่บอกกัน
เออเขาเลยไม่ตัดเขากลัวพี่เสียดายผมบนอ่ะ
เสียดายหามันเงียนออกไปเยอะดี
ใช่เขาก็เลยไม่ตัดนะเขาก็เลยแบบว่าเขารอพี่สั่งอะ พี่สับผมข้างบนออกนิดนึงนะ
อืม
เออเขาจะได้สับออก
ตัดถูกวินเทจร้อยเดียว
ถ้าถ้าว่าพี่สั่งวินเทจเฉยๆมันก็แค่ตัดวินเทจ
อ่า น่าจะตัดไปว่ะ
ร้อยหนึ่ง
บ้านนึง
ขอยละเศร้า
ร้อยตัดแป๊บเดียวเลย
ฮะ
โอ้ผมตัดนานโกนนู่นโกน
ขอยละเศร้า
บอตอนตอนเขาเข้าไป
นี่กันนู่นกันนี่
เฮ้ยเข้าใจเหรอ
ตัดกับผู้ใดสามคนอ่ะแปด
อืม
นี่ละคอยไอ้นัทเจ้า
สิบบาท
อืม
เนี่ยได้ได้ส่งเมียส่งส่งนี่มา
สามคน
เดี๋ยว
แปดสิบ
ทางหลังพี่แม็กเออทางทางหลังอันพี่นัทเนี่ยเขาจะเอาขึ้นสูงเกินไปเพราะ
น้ำไม่รับเลย
อืม
น้องเคยมาซื้อวินเทจอ่ะ
วินเทจไม่เป็นนั่นล่ะ
ใช่มันอยู่ที่คนมอง
ใช่
อืมอย่ามองแค่ข้างบนหัวเนี่ยโอ้มันไม่เล็มออกให้เลย
ดีบ่ดีเซลแบบ เอาแบบคือนักนักฟุตบอลน่ะ ก็เหนียวนะมันสีแหลมๆว่ามันสีแหลมๆเลย
ครึ่งเปรี้ยวอ่ะครึ่งเปรี้ยว
เออ นักฟุตบอลน่ะมันสีแหลมๆจุดมันจุดอยู่ตรงกลางน่ะ
เออไม่ได้ขึ้นทางหางเก่า เอาไงเขาเอินครึ่งเปรี้ยวอะ
เบคแฮมเบคแฮม โมหอกโมหอก
บุญอยู่หมื่นถูกอัดอยู่พี่พี่เดินก็มาก่อน
บอกเพิ่นไอ้
ถ้าผมเข้าหนามันสิกล้าเฮ็ดอยู่เดี๋ยวผมบางเดี๋ยวซ้ำนี่ล่ะ
อืม
บอกว่า ข่อยรู้สึกว่าเราก็ตัดดีแล้วเก่งเก็บงานดีอยู่
ดี
วัยรุ่นวัยรุ่นเราตัด
มันละเอียด
เออวัยรุ่นวัยรุ่น
เป็นละเอียด
หน้าตาดีอือหือ
หน้าตาเหมือนบุกสุภการเลย
หน้าตา
อืมขนาดนั้น
ไอ้เหี้ยมันคนรอเลย
มันมามาสมัครงานอยู่หม้องนี่ล่ะ ผมไปสมัครกับเมียผมเขายังไม่เรียกตัว
อืม
แล้วเปิดรับสมัครนะพนักงาน
ไอ้ขางเฮือนเพิ่นเหรอวะ
แล้วเขาไม่ญาติพี่น้องกันเหรอกับร้านค้า
ไม่ใช่
อืม คนละที่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เปิด
แต่เราถามว่าไอ้นวดเขานวดยังไง
อืม
มันยังโมโหเรื่องเลยว่าจะไปนวดเนี่ย
ร้านร้านค้าตามสกุลเดียวกันกับไปผู้ใหญ่ที่เราเช่าบ้าน
อืม โอ้ นั่นคือยากนะ
แดงเสือดีอ่ะ
อืม
หน้าตาดีหมาแบบมีอิจฉาเลย
แบบ
ต้องตัดผม
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะบอก
ต้องตัดผมอ่ะ
เนี่ย
ตรงก็ได้นะ
อืม ไอ้เหี้ยมันหล่อขาวดีหมา
มองน้ำหนาตามมันบุกเลย
มันตาเอาเหรอ ตี ตีตีว่าดึงดูดไฟตรงขามนะ
เจ๊ตีอะปล่อยหน่วยว่าแบบ
ไอ้เหี้ยปล่อยหนอนเสือกรอพอมาบาดเนี่ย
เห็น เห็นเห็นที่แดกในว่าบุกบุกสุภการ โคตรเหมือนอ่ะ
อืมเหี้ยโคตรรอขนาดของยังมา
อายุนายี่สิบสาม ยี่สิบสี่หาเผลอแก่กว่าเราอีก ขนาดไอ้เด็กผู้หญิงเรียกน้าเลย
เนาะ
เด็กผู้หญิงเนี่ยไอ้นั่นที่นั่งเฝ้าร้านน่ะ
เฮ้ยอันนั้นมันยังเด็กอยู่ไอ้นั่นอ่ะ
ม่อน
อืม
อันนั้นน่าจะเป็นน้องมันมั้ง
เด็กก็สิบห้า
หลาน
หลานอืมถูก
อืม
สีฟ้าเลยตลอดเลย
อืม
นี่ขึ้นมาก็งาม
อืม
มาข่อยอะ
เบิ่งนมแบบแปดร้อยซีซีเลย
อืม
แต่ว่าที่อยู่เฮ็ดหยังมันบ่ได้คือเอา
แต่คิวบ่ฮอดเนาะ
อืมบ่ฮอดแล้วอ่อนซ้อนแล้วฮอดอยู่ไอ้ตั้งเตีย
ขับกูยาวอ่ะ
เออ ฮอดอยู่ทั้งเตียจังวะ ฝีมือไอ้ฮอดอยู่ ฮอดอยู่ทั้งเตีย บ่ได้ปึ๊บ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 เสียบเข้าบาทนึงปึ๊บตั้งเตะเลย
No.
เอาอีหลีมาข่อยอีน่ะ เบิ่งมันแนมหน้าข่อยยิ้มเลย
เคยถามเขาอยู่บ่ เคยถามเขาอยู่บ่
น้องสาวนะ
ถามเขาอยู่บ่
น้อง น้องชอบพี่เหรอ ไม่ชอบพี่เลยเดี๋ยวคืนแรกกลับบ้านมัน ไอ้จริงจัง
บ่ก็บ่คิดว่า ถ้าเขาจิตใจเขามาแจ้ง
อืม
บ่แจ้งเขาว่าผิดเด้ตำรวจ
แม่นอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่อยากได้ข่อยหรือไหม
นะ
เขาไม่อยากได้ไหม
อืม
เออ ไอ้เหี้ยกูแจ้งปุ๊บมึงต้องมาเป็นพ่อของลูกกูเดี๋ยวนี้นะประมาณนี้
เพราะว่าเขามักเรา คิดลบเบิดไปแล้ว
แล้วก็ ผมรู้สึกว่ามันเวลามันใหญ่มากมันงามเหรอนมใหญ่แบบ
อืม
งามงามงาม เบิ่งมันยางเดือดเดือดึงดึงอ้าวโถ่อีตามเงี้ย
ลองมาเลย